<laughs>
ไอซอส สวัสดีเร็วนี่คนนี้น้องตาพาโบ
สวัสดี
ยาย
สวัสดีสวัสดี
เขาต้องเรียกว่าอะไรนะ
ฮะสดัดอะไรอ่ะ
สดัดดีค่ะโดนเรียกว่าอะไรอ่ะ
คุณอาดีกว่าค่ะคุณอาก็ได้
เอาอีกแล้วจะร้องอีกแล้ว
สวัสดีค่ะคุณอา
คุณอา
Charge complete.
เดี๋ยวมาคุยกันไปก่อนแป๊บ
เราลูกหลานใครเนี่ย
น่ะหนอเป็นรูดทอนมันมีใจรักเอสโทนบานค่ะ
อะไรนะใจรักมีลูกแล้ว
ถ้ามีรูดแวะแวะ <laughs> น่ารัก
ตอนไหนอ่ะ
มีตอนเด็ก
หนึ่ง นั้นใครอ่ะ ฮัลโหลครับ
ค่ะติดต่ออะไรคะ
พี่อเดสมาอย่างฮะ
พี่ฮาเดส
หน้าเหินใหญ่
ค่ะ
โอเคครับผมมาครับ
ค่ะ
นั้นใครอ่ะ
วับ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 โทษที
ใครอ่ะซอสเหรอ
ใช่แล้วสวัสดีค่ะ
โห
สวัสดีค่ะพี่ดา
สวัสดีครับมารอใครอ่ะ
มารออะไรไหน
อ๋อนู่นนะที่ยืนหัวแดงๆอยู่นู่นนะ
ไปทางนี่ไปทางสายไปพี่
เราวิ่งไปทักดิแต่ท้องเป็นรูกลับมา
ไม่เป็นเพราะห้ามเสียงดัง
ไม่ไต่ ตรงยาวมั้งลงว่าง
เราอยากกินเหมือนกันหมูกระทะน้ำลายไหลเลยนะ จริงนะ มาเอกกันไม่อยู่อ่ะเขาจะโทรหามาเอกมาเอกมันไม่อยู่สักรอบเลยอ่ะ
ขออนุญาตครับ
ว่าอะไรครับ ว่ายังไงครับ
เขามาอย่างอ่ะหรือเขาเหม่อ
ยัง น่าจะคุยอยู่หรือเปล่า
คุยกับเซลล์สมองและคูณตรงนี้
โอ้ยภาระก็ไม่รับอ่ะ ไม่มีใครอยู่เลยช่วงนี้
มาแล้วแป๊บแป๊บ
เพิ่งสังเกตทำผมทรงใหม่นี่นา ทำไมเอวซอสไปอย่างนั้นนะ
มาลี
ดีนั่งสามนะพี่เดช
ฮะนั่งสามไงวะ
ใช่บนรถมี มีคนด้วย
นั่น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 ใครอ่ะ
ส่งเสียงให้เขารู้จักนะครับ
พี่สะใภ้
ชัดเลย ไอ้ซอส สวัสดีเร็วนี่คนนี้น้องตาพาโบ
สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดี
เขาต้องเรียกว่าอะไรนะ
สดัด
ฮะสดัดอะไรอ่ะ
สดัดดีค่ะโดนเรียกว่าอะไรอ่ะ
คุณอาดีกว่าค่ะคุณอาก็ได้
อยากจะร้องอย่างเงี้ย
สดัดดีค่ะคุณอา
คุณอา
Charge complete.
เดี๋ยวมาคุยกันไปก่อนแป๊บ
เราลูกหลานใครเนี่ย
น่นเป็นรุ่นคอนมันมีใจรักเอสโทนบานค่ะ
อะไรนะใจรักมีลูกแล้ว
ถ้ามีรุ่นอุแวะอุแวะ
มีตอนไหนอ่ะ
มีตอนเด็ก
โอ้โห
มีตอนเด็กน้อย
ขอดูขอเบิ่ง
เอ็นดูเอ็นดูใจรักเอ็นดูนะเห็นว่าเหมือนใจรักใจรักก็เลยรับเลี้ยง เห็นไอ้จาขอบมันวางไว้ข้างข้างถังขยะแถวแถวบางนาน่ะไอ้ใจรักก็เลยเก็บมาเลี้ยง
ไอ้จาขอบนี่มันยังเลวเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
ที่พูดมาต้องมีเหตุผลค่ะ
เห็นไหมเอาลองถามดิว่าพ่อเราเป็นคนยังไง
พ่อหนูเป็นคนเลวเหรอคะหนูนึกว่าพ่อเป็นโจรอย่างเดียว
ก็ค่อนข้างเลวอันระดับหนึ่ง แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ายังเลวอยู่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจอ่ะ
โอ้โหพ่อหนูเลวด้วยถึงเลวถึงเป็นโจรเลยเหรอ
ใช่แล้วอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเขายังเลวเหมือนเดิมไหม
แตกหมดมาอย่างเดียวนะฮะ
จะเสมอต้นเสมอไปไม่อาจก็แบบว่าเยอะกว่า
ยาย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 เด็ดเด็ด
เออเอาเหรอ เด็ดได้ไม่ค่อยมีอะไรดีอยู่แล้วนะคะจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่มีอะไร
สิริอาจจะรู้จักแบบว่าปู่ทวดปะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพ่อของจาขอบชื่ออะไรนะจาขอบอะไรนะ ชื่อ
ก
ลับมาอีกแล้วเหรอ
คล้ายครับ
จาเจเดี๋ยวนะชื่ออะไร จ่าฮอปจ่าฮอป
จ่าฮอปใช่ไหม
อ๋อปูฮอปแต่ไม่เคยเจอเลยค่ะหนูไม่เคยเจอ
ก็น่าจะคล้ายๆกันแหละเครือเดียวกันนะฮอปฮอปเหมือนกัน
เฮ้ย
ฮอป
อ๋อน่าจะคล้ายๆกับ แดดจาถอบเลยเหรอ
ใช่ฮอปฮอปขอบขอบเหมือนกันก็น่าจะเหมือนกันแหละ นิสัย
อ๋อใช่
อ๋อ
ใช่ใช่เคยทำลูกร้องไห้ด้วยนะเคยจะอุ้มเอ๋อลูกด้วยจริงจริง
นะ เซตาโน่มีออกมาแล้วนะ
เองคิดดูแล้วพ่อเองจะเป็นคนยังไงใช่
จงทำใจจงทำใจ
ไม่ได้ที่อันบอกว่าพ่อเป็นคนชั่วน่ะ
จริงเหรอเราจับ
แต่ว่า
ไม่พี่
ถึงเขาจะเป็นคนชั่วแต่ก็เขาก็ไม่ได้ชั่วสำหรับลูกก็ได้หรือเปล่าอย่างแบบนั้นน่ะอาจจะชั่วกับคนอื่นก็ได้
แต่มันในยายบอกเขาฆ่าลูกตัวเอง
ไม่ได้ฆ่าแค่ทำ
บางอย่างก็เป็นได้
แค่เป็นได้
ทำภารกิจไงทำภารกิจไงแล้วจาฮอกก็อุ้มมือลูกเล่น
สองคันเลย
แต่ไม่ แต่ไม่ครับว่าไงครับเชฟ
ใช่ไม่เป็นไรหรอกเรา
คือช่วง4 ทุ่มคุณได้บ้างไหมครับ
โดยตัวเองค่ะเดนไม่เลี้ยงอะไรโดยไม่มีเงินไม่มีทองขอเงินหนันเดียวไม่ให้อะไรเลยไม่มีศูนย์เลยศูนย์ ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีก็เราต้องสร้างเองนะบางครั้งเขาก็ไม่ได้ให้อะไรเราน่ะ
ไม่เลยค่ะ ให้เรียนพ่อ ว่าหนูน่ารักนะ น่ารักนี่นูน
ซ่อมให้เขายัง
ใครมีกุญแจเขาเจออะไรมั้ง
มานี่ เดี๋ยวทำให้
ซื้อจะมาให้หน่อยไป
แล้วเราอ่ะปกติอยู่กับใครเนี่ย
ปกติหนูมีแดง หนูดูเกณฑ์ดาวด้วย ถ้าดูกับแดดนั่นแหละแต่แดดไม่ค่อยเลี้ยงแล้วก็อยู่กับมามีถ้ามามีมาแล้วก็โดยปกติก็ดูกับยายฮาเดสแล้วก็เล่นกับป้าดูแล้วก็ไปเล่นกับเกณฑ์พ่อแดนอาแล้วก็เล่นดูสุขุมวิทบ้านแล้วก็ไปอยู่ตรงสอนอบ้างค่ะ
100 โลหรือ200 โล
ยิ่งกว่ามิเกลอีก
น่าแปลกๆนะเขาน่าจะเปลี่ยนล้อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ได้เรียนรู้
มีว่าใครอยากเล่น GTB เปล่า
แรกแรกแรกๆมันก็อาจจะไม่ถูกใจเราหรอกสักพักเดี๋ยวเราก็ชินและชาไปเอง
มาพี่
ชินนะคะไม่
ไม่เป็นของหมอนาบี
ต้องชินนะชากับการที่มันเป็นแบบนี้เหรอคะ
ใช่คนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกทำได้น่ะไม่เป็นไรหรอก
โอเคค่ะ เราจะจบแล้วจำเราต้องนำไปใช้
อยู่ที่เรียนรู้
ดูที่เราได้ไหม
แค่นั้นแหละ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เต่าจังวะรถจะพังหรือเปล่าเนี่ย
หรือเปล่า
แต่ยังไม่แต่งอ่ะดูจากสภาพนะ ให้เขาเล่นสักหน่อย
แล้วใครทาแป้งให้เราเนี่ย
<laughs> ต้องอาบน้ำปาแป้งทุกวันเดี๋ยวไม่มีคนหอน ต้องให้คนหอนด้วย
รถไต่แล้วเนี่ย
ใครหอมล่ะ
ความอยู่
นู่น
ออกทางปั๊มออกทางปั๊ม
เพราะว่าพ่อเดี๋ยวแม่ไม่หอม
อ๋อใหญ่ๆใช่ไหมโอเค
ใช่ใหญ่
ๆน่าจะหอมสดชื่นเลยล่ะ
ๆที่สดชื่นนะแก้มติดจมูกทุกวันเลย
ใช่ไหม
เอาพี่ศักดิ์
เดี๋ยวดีต่อเลย สองเสาไฟแค่นั้นน้อง อย่าซีเรียส
อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ขวาหลังแตกนะ
ไม่ได้แต่งสภาพนี้ ใครจะไปมีตังค์แต่งวะ6 ล้านกว่า
แล้วทักไปไหนแล้วน่ะ
แต่ข้างหน้า
โคตรรวย
ผมพาจาจู้มาแต่งรถอยู่ครับแป๊บนึงครับพี่สิริแป๊บนึงนะ
ไอ้ดาร์กไปไหนนี่จะให้มันพาไปซื้อรถด้วยเนี่ย
ไอ้จ้าซื้อรถขี้สีเหลืองเหรอ
พา
จาจ้าซื้อเซนโตโน่
เห็นพาใคร เห็นพาจู้ไปแต่ง
มันอยู่ไหน
เลยพี่ศักดิ์แรงเกินอันนี้
หอมหอมแหละ
แต่งแล้ว
ไม่อะ
ไม่ได้หอมนั่น
ไอ้ดาวดูค่าจูหรือยัง
อ๋ออะไรนี่นี่
เซนโตโน่อะ
มีคนบอกให้เรียกว่า ให้เรียกว่า
ดูค่าจูให้พี่หน่อยแล้วส่งมาในดิสเลย
ใหญ่ๆเอาแล้วไม่เอานุ่นบ้างอะ
ก็ไม่ต้องเล่นกันแล้วนะถ้า1กับ
เขินอยู่ดิ
12ไม่ต้องเล่นกันแล้ว
เขินนะดิ เขินนะดิ เองเขินนะดิไอ้ซอสไม่กล้า
เดี๋ยวก็ลอง รถช้า
ไม่ได้ของนี้ต้องซื้อดิ
อ้าวหอมหอมหอมว้ายยายยายสิบถือ
กูยังอุตส่าห์บอกเลยอ่ะ
ยายยายฝั่งนั้นถือปืนได้เอาไงดี
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาให้มันแต่งให้เสร็จก่อน
ซอส โอ้หอมหอม
ตอนที่มันให้ผม
แก้มสองข้างอะ
ค่อยว่ากัน
อ๋อแสดงว่ายังไม่ได้จับเลยใช่ไหม
แตะเลยเจ้าของไม่ได้เลย
ขี้มูกอุ้ย
เดี๋ยวไม่นะ
หีมีแต่ขี้มูก
ไม่ส่งในดิสพี่ก็ได้
ได้ข่าวว่าเมาปิ้นเหรอไอ้ซอสเป็นเอกเล็กตบดิ
no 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 ไม่ใช่
โดนไปหลายช็อตสินะ
ต้องกูงกก็ได้
เขาไม่ใครว่า
มันถึงได้ไม่มาเนี่ยเมื่อวานเองอะได้ข่าวว่าไปต่อด้วยเมื่อวานข้าเห็นเองนะ
มันหิวนะ
มันติดลมอ๋อมันติดลม
ไส้มันหิวนิดนึง
เขามี meeting กันน่ะเมื่อวานเป็นวันเมื่อวานเมื่อวานก่อนกับเมื่อวานน่ะแล้วคือแบบ พวกนางเขาหายกันไปเยอะเลยจ้า
อืม
ไม่ต้องสื
หัวลาน้ำเลยใช่ไหม
วันเดียวไม่พอต่อรอบสอง ไอ้ซอส
ปลดปล่อยไงปลดปล่อยนานๆ
ซอ
จะได้แบบ
สได้ค่ะ ได้ข่าวบอกว่าจะไปทำภารกิจ OC หรอบอกว่าให้ไปขี่รถต่อตาไม่ใช่ไปขี่รถ
ก็ใช่
คนละชื่อหรือเปล่าให้ขี่รถตา
หนูเดินไปบอกว่าอะไรรู้หรือเปล่าตาขอกุญแจรถหน่อย
แล้วตาว่า
ขอกุญแจแล้วเขาบอกว่าโอ้มึงขี้ยัน OC เลยเนาะ
ใช่หรอเขารู้ด้วยเหรอ
เขารู้เขารู้
ฮะ นี่เองจะไปทำภารกิจถึงตรงนั้นเลยเหรอช้อนเกินไปหรือเปล่า ฮะ เอาเป็นว่าภารกิจอ่ะคือบอกแม่เองไปว่างั้นเดี๋ยวหนูขี่รถตาโบอ่ะขี่รถยายเดทแต่รถยายเดทแค่ไม่บอกนะว่าอยู่คันไหนโอเคปะแต่รถตาโบอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าคันไหนนะ
กันได้แล้วรถที่คันดูกันได้เหรอ
ใช่แต่ว่า จำชื่อกันผิดนะรถของตาโบอ่ะจริงๆนะต้องชื่อ อ่า ใจยูคันแรกก็ ไอรักใช่คันนั้นน่ะชื่อไอรัก
โอเค
คันที่ตาโบนั่งอยู่อ่ะชื่อไอรัก
โบไอเส้น
เอาเป็นว่าสู้ๆแล้วกันนะ
ครบเดือนแล้วไม่ใช่เหรอ
เออเดี๋ยวต้องไปซื้อข้าวไปป้าสิริ เดี๋ยวพาไปส่ง
ได้ค่ะได้
อ๋อ
ได้เลย
พายายๆเราไปส่งสอนอก่อน ว้ายเป็นยาย ว้ายเป็นยายว้าย
ค่ะ
ยาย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 สิ ยายยายยาย
ดำมาก่อน
ว่าไง
ยายยายสิ หนูทำไมไม่เคยเห็น
ชมพูเมื่อวานไม่ได้หรอมาค่ะ
ถ้าหนูจะต้องไปเล่นบ่อยๆแล้วนะเหมือนยายยายฮาเดส
ยายไม่ค่อยอยู่นะสิ
วันนี้ก็โดนกระทืบดิไปอ่ะ
ไม่ค่อยอยู่ ยายๆอยู่วัดน่ะ เข้าใจหรือเปล่า
มาเตรียมตัวเลย จะไล่รถอะไร
แล้วเป็นไงบ้างสิริที่นู่น
ก็เรื่อยๆเรื่อยๆเลยเรื่อยๆแบบเรื่อยๆจริงๆ เรื่อยๆ
ไล่รถอะไรเส้น
เปื่อยๆเอ้า
จะไปรับเลยอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวรถเป็นรอย รถเป็นรอยครับ
ไม่รถผมคือฝากระโปรงประตู
ขี้เกียจคุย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 
เดี๋ยวไปซื้อข้าวแป๊บนึงแล้วไปเลย
ถึงสอนอแล้วค่ะ
เฮ้ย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 
อันนี้หนีแล้วกัน
จ้ามันเอาด้วย
จอร์จทันเดอร์
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.